อ่า
ให้ว่าซั่น
ลากดดันแรงคันแม่นลาเฮ็ดบ่ได้
ที่ที่ที่ร้อง มีมีเพลงหนึ่งร้องไป
มันสิเห็นให้เจ้าของแหม
อืม
เอาติผมนึกว่ามัน
เชื่อน้องอยู่
เคยลองมาแล้วก็เลยเอามาลอง
บ่บ่บ่ดาวจรัส
สอง
เริ่ม
ฟ้าเนี่ยสอง
มื้อ มาสองมื้อเองเขาคือเอาสองมื้อนั่นผู้ที่บ่เคยฟัง
เว้าเว้า
ป๊าด
อันนี้คือดาวจรัสฝ่าไห้แล้วก็มันมีอีกวันหนึงที่อยู่บึงกาฬน่ะที่ฟ้อนมาในน้ำโมน่ะแหม
เครียด
เครียดเครียดว่าเจ้าของฟ้อนบ่ได้ไห้ว่าซั่น
เมหย่อยๆลงเวทีย่างหนี
อ๋อพักกัน พักกันพักกันออยเอาว่าซั่นนั่งว่านั่งฟ้อนบ่ได้นั่งเครียดนั่งนี่นี่
เขียนให้เจ้าของ
เขียนให้เจ้าของ
เครียดให้เจ้าของว่าฟ้อนบ่ได้น้ำโมนะ
ครับ
ไห้ว่าซั่นอยู่บึงกาฬจื้อได้อยู่
ยังเด็กน้อยอยู่แหมเราเครียดว่าซั่นเบหย่อยๆ
เออ
เครียดนี่ย้อนว่าเฮ็ด
ย่างลงเวที
เออ
เครียดนี่ย้อนว่าเฮ็ดนำหมู่บ่ได้
แม่น
แม่นบ่แม่นว่าอันนั้นอายคนเดะล่ะเครียดว่าล่ะเอ้าหยังล่ะคือเฮ็ดนำหมู่บ่ได้
เหลือใจเนาะ
เหลือใจ
อุ๊ยล่ะฟ้อนบ่เป็นอีหลีเดะฟ้อนคร่อมจังหวะอีก เทิงร้องเพลงเพี้ยนเทิงฟ้อนก็บ่เป็น โอ้ยชีวิต
อันบัดนี้อันตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ถามความรู้สึกว่า
อืม
รู้ว่าเจ้าของดังบ่หรือจั่งใดหรือในความรู้สึกตอนนี้น่ะ
ก็คือเก่าแหม
หรือหรือว่า ฮะ
คือเก่า
มันก็คือเก่า
บ่
ทำหน้าที่ดีที่สุด
ติดระดับโลกก็คือเก่านี่
รู้รู้รู้ว่าตัวเองดังไหมหรือเห็นคนมาถ่ายรูปหลายๆจั่งซี้มันมีความรู้สึกจั่งใด
ก็ถ่ายนำเขาเจ้าไปซื่อซื่อ
เออ
เพิ่นมาถ่ายเราก็ไปถ่ายนำเพิ่น
ถ้าเป็นผู้ลางคนนี่หวายเนาะเว้ยเจ้าของดังคัก
แม่นครับ ครับ
คนสิมุดน้ำมางานพู้นแหล้ว
อืม
อืม
แฮ่งสิคักแหล้วเนาะ
ความรู้สึกก็ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
บ่หาเฮ็ด ล่ะบ่หาเฮ็ดยกเจ้าของขึ้นสูงปานนั้นเด้อ
บ่หาร
อืม
อืม
แต่ส่ำนี้ก็พอแรงแล้ว
แต่ว่าก็อยู่คือเก่า
ครับ
ดังบ่ดังคือเก่า
ครับ
ดังจั่งใดบ่ดังเพิ่นได้โด่ง
<laughs> เขาถือตุ๊กตาไหม
อืม
อุ๊ยขอหน่อยเออขออย่างไหนเออน่ะ
อยากได้ อยากได้เออ
โอ้ยยังไง
ดูคลิป
เห็นคลิปไหม
ตุ๊กตา
ดูคลิปดูผมดูตามของพ่อน่ะแล้วก็
เห็นคลิปไหม เออ
อยากได้
ยังไง
เอาก็มัน
ตุ๊กตา
ขอตุ๊กตาน้ำเขาหน่อยไหม
แม้แต่หน้าเวทีเนี่ยอีหลาสิบ่สนใจเรื่องเงินดอก
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นมันตุ๊กตามาเยอะมาก
สนใจแต่ตุ๊กตา
เต็มห้อง
จนไม่บอก
หลังจากที่อุ้งอิงว่าอุ้ยขอหน่อยขอได้ไหมเห็นไหม
เออ
อ่าขอตุ๊กตาหลัง
เออเออ
ได้ตุ๊กตา
จากนั้นล่ะเออ
หลังจากคลิปที่ออกไปนะ
เต็ม
ตุ๊กตามาเต็มหนาหันเลยมันมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กจริงๆ
เออเออ
อี
เวลาอยู่ไลฟ์สดอยู่บ้านเนี่ยถ้ารุ่นเพิ่น
อืม
โอ้เอาสบู่มานำ
เห็นตุ๊กตามันสะอ่อนต่างหาก
อืม
มันมีฟองแล้วบ่มีสบู่
คือจังอยู่อยู่ใส่ก็คือที่ที่ที่ไปล่าสุดแม่ชุ่มแพบ่
อืม
ก็นึกว่าแม่นอันตุ๊กตานั่นที่เป็นอันนั้นแม่ลูกโป่งแม่เฮ้ยโซเฟียบ่วะ
เออ เออ
ก็จะบ่ได้ให้โซเฟีย
คืนเวทีแรกๆนั่นแบ่งพันบ่เอาเลยค่ะ
อ่าอ่า
เอาตุ๊กตา
พนเอาลูกโป่ง
โป่งเออทุกคนไหนกันลูกโป่ง
ลงมาอุ้ยคือได้ลูกโป่งหน่อยแท้มื้อนี้เงินบ่เอาได้เงินจับเลยเอาไปทางอื่นแต่ว่ามานับลูกโป่งอันลูกได้ลูกโป่งหลาย
อืม
เออเออ
ดีใจแหมเออ
มันเป็นการนับแต้ม
นับแต้มนับแต้ม
นับแต้มลูกโป่งเออ
อ๋อ
เมื่อใด
โอ๊ย
ลูกโป่งดอกไม้
เดี๋ยวนี้ล่ะรับเงินแล้ว
อ่า
เออเดี๋ยวนี้หลานรับเงินเลย
ไผสิเอามาล่ะเอามาเลย
อ่า
เออ
เมื่อใดได้ลูกโป่งหน่อย เมื่อนี้เสียใจได้ลูกโป่งหน่อยมันมาได้ เงินแบ่งพัน ระวังแบ่งพันอยู่ดี
ว่าแตะกี้ยังติดเล่นอยู่แหม
ลูกโป่งอยู่ดีย่างไปหาลูกโป่งผมก่อน
เอารถมาเองบ่แต่ว่าหนูไปกับรถบัส
แม่จะไปรถบาท
อ๋อ
แม่นำมาจากงานนี่ แม่สินำงานจากงาน
นำบ่หลายงานจ้ะ
นำบ่หลายงานเดี๋ยวก็เซานำแล้วเพราะว่าช่วงนี้มาใหม่ ก็ยังเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเต้าอยู่ก็ต้องนำมาเบิ่งว่าลูกเต้ากินจังใดอยู่จังใด
กินอยู่ปากกระยาทุท้อง
เออ เออพ่อแต่ว่า ฮู้ว่า อยู่นำหมู่ได้เรื่องหมู่เรื่องพวกแล้ว
จังปล่อย
แม่นก็จังสิ
มื้อนี้พ่อขึ้นเวทีนำ มื้อนี้ขนลุกแม่พ่อขนลุกคิดพ่อมือแรก คิดพ่อมือแรก เออ ไปเปียได้มื้อนี้เอาร้องเพลงมื้อนี้ไปได้กำลังใจกำลังใจนะเวทีก็หลายบักคักเลย
บ่หมานจ้ะ
ฮะ
บ่หมานจ้ะ
บ่หมานได้จังได ทั้งแบ่งห้าร้อยล่าสุดก็ทั้งแบ่งห้าร้อยทั้งเต็มกระตาอยู่แม่บ่หมานจะเลย
บ่หมานลูกโป่ง
ฮะ
บ่หมานลูกโป่งจ้ะ
โอ้มาบึงบูนี่บ่หมันบ่หมันลูกโป่ง โอ้ย
เสียใจ
เสียใจหลายพ่อม
แม่นบ่ได้ลูกโป่ง
เสียใจว่าได้ลูกโป่ง
โอเค
ตุ๊กตา
ปะปะ
พี่อะตอมให้ได้ไหม ตัวหนึ่ง
พี่แนนเออเดี๋ยวก็มีคนเอามาให้เสียแม่บ่ต้องอย่า เออแจนั้นเนาะไปก้อน ไปขออุ้งอิงผู้ใดว่า อันเขาเลยว่ามันตัวเก่าแล้วเขาเลยบ่ให้ ไปขอโดเรมอนเขาตั้งแต่มือแรก เนี่ยนี่เลยว่ามันตัวเก่าแหละนั่นนี่เลยบ่ให้ พอเฒ่าตัวใหม่จังไงจังไง เอฟ ซี เพิ่นก็เอามาฝากว่าซั่นผู้นั้นว่า
อุ๋งอิ๋งเคยบอกว่าแม่ เดี๋ยวบ่โดนดอกแม่ เดี๋ยวหนูก็สิเฮ็ดให้แม่บ่ลำบาก อุ๋งอิ๋งเคยบอกแบบนี้
มันก็เป็นคำเว้าเป็นความฝันลมๆแล้งๆของ
แม่น
ของเด็กน้อยทั่วไป
เดี๋ยวเฮาก็มีแม่ เดี๋ยวเฮาก็มีอุ๋งอิ๋งสิว่าจั่งซี้
ครับ ผู้ใดก็ว่าสิละลูกผู้ใดก็ว่าสิละหนูจะเฮ็ดให้แม่สบายแต่ว่าหน่อยนักหน่อยนะที่อีเป็นแบบ ประสบผลสำเร็จแบบนี้
จ้า
ครับฮอดมื้อนี้ก็ดีใจ ดีใจด้วยนะลูก สุดยอดเลย ใส่ตัวใดลึงก็มู
ตัวนี้
ขี้ได้บ่
คิดว่าได้แต่ว่า เพิ่น
แมงว่ามันบ่น่ะ
แม่นงัวเขางัวเบิด
อ๋อมันออกมา
เอามันออกมาไหม
แม่นออกมาสองสามมื้อ
อืม
ลูกสาวชาวนา ห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนปัน นจากบ่อนนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้าใส่ ลบคำมิ่นด้วยแรงหัวใจมายืนจับมันส่งเสียงวอนวอน สาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่งให้หานให้สู้อย่าลงความหวังสิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คือทอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแห่งใจสิโอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไป ก็เป็นทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน หวังมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหาน แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้น ทางฝัน ขอบคุณค่ะ คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็เป็นทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปินบางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้นทางฝัน ให้รักอุ้มชั่วนานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอ ลำ ขอบคุณค่ะ
ฝากเด้อฝากลูกฝากหลานฝากพี่ฝากน้องคนอีสาน